รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนว่าทำไมสตรอเบอรี่เนี่ยพอพูดถึงคำว่าสาย
ถอนวัชพืชกันก่อน หลังจากที่เราอยู่กันที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นะคะมาหลายวันค่ะแล้วก็ขับรถกันต่อมาอีกประมาณ1ชั่วโมงนะคะเพราะจ๋าได้ยินมาว่ามีอีกหนึ่งชุมชนที่น่าสนใจค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านป่าเกียนั่นเองนะคะซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮนั่นเองค่ะก็ที่นี่เนี่ยเขาก็จะเป็นชุมชนของชาวปาเกยอนะคะซึ่งจะมีทั้งนับถือศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ค่ะแล้ววันนี้วันที่เรามาเนี่ยก็ตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะคะซึ่งชาวบ้านที่เขานับถือศาสนาคริสต์เนี่ยเขาก็จะมารวมกลุ่มกันเนาะนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์นะคะไหนๆเรามาที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำความรู้จักกับ พี่ๆในชุมชนนี้กันด้วยค่ะ วันอาทิตย์ถือว่าเป็นวันสำคัญมากๆของผู้คนที่นี่เพราะเป็นวันที่จะได้มาโบสถ์เพื่อมาทำกิจกรรมทางศาสนา และวันนี้ยังเป็นวันที่เราจะได้เห็นผู้คนแต่งตัวด้วยชุดประจำเผ่าที่สวยงามตั้งแต่เด็กๆตัวน้อยๆไปจนถึงผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะมองไปรอบๆแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขออยู่ที่นี่สักครู่นะคะแล้วจ๋าจะพาไปสัมผัสวิถีแห่งความยั่งยืนของผู้คนที่นี่กันค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วนะคะกิจกรรมในโบสถ์ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะแต่ว่ามีกิจกรรมหนึ่งที่จ๋าสนใจนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนที่นี่แล้วก็ส่งเสริมการออมนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ตรงนี้นะคะพี่ๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ โอ้โฮพี่ๆนั่งกันเต็มห้องเลยอบอุ่นเรามาอยู่กันตรงนี้ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มออมทรัพย์ใช่ไหมคะค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้จ๋าก็อยู่กับพี่พิรมแล้วนะคะที่เป็นหัวหน้ากลุ่มตรงนี้อยากให้ช่วยแนะนำแล้วก็อธิบายเล่าเรื่องราวความเป็นมาของกลุ่มออมทรัพย์ของเราค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ได้มาแนะนำเกี่ยวกับการออมทรัพย์เนาะ แล้วก็ตอนหลังของเราเริ่มสนใจ
อา
แล้วเราก็ประชาสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในสมาชิกในหมู่บ้านเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็เราก็ เราตกลงว่าโอเคเราจะออมด้วยกันเนาะแต่ เราก็ได้เรียกประชุมกันนะแต่ตั้งคณะกรรมการเนาะ ต่างๆแล้วก็ ออมเดือนละ50ขึ้นไปสมาชิกอยู่ประมาณ60คนนะตอนช่วงแรกๆที่
60 คน
หลั่งไหลเข้ามานี่นะ
อา ค่ะจนถึงตอนนี้นี่มีจำนวนกี่คนแล้วคะ
310คนมีใบกู้ยืมเนาะใบกู้ไปฝากอย่างแต่เล่มหนึ่งที่คนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก
อา
มาฝากนี่จะได้เล่ม
อา
สีอย่างนี้เนาะ
เป็นเล่มแบบนี้
เล่มแบบนี้
สมุดประจำตัวสมาชิกนะคะก็จะคล้ายๆกับเขาเรียกว่าไงอะบัญชีของธนาคารอะเนาะ
ครับ
Bank Book ของเรานะคะแบบนี้นี่ก็จะมีชื่อนี่เป็นรหัสไหมคะ
ครับใช่เป็นรหัส
อามีรหัสสมาชิกส่วนด้านในเนี่ยค่ะก็จะมี นี่เลยเป็นช่องเนาะรับเท่าไรจ่ายเหมือนแบบฝากถอนเท่าไรหรือว่าจะมีการกู้ยืมชำระคืนนะมียอดคงเหลือแบบนี้
แล้วก็เราพูดถึงว่าดอกนี้คือมันไม่ถึงขั้นที่ว่าร้อยละบาท1เดือนต่อเดือน
อันนี้เป็นถึงดอกการกู้ยืมใช่ไหมคะ
แค่ ก็กู้อยู่เงินฝากอยู่ที่ปานผล
อา เกิดปุ๊บก็สามารถมาเป็นสมาชิกของนี่เลยมีสมุดเป็นของตัวเองแบบนี้
ครับ ครับพ่อแม่เขาก็ทำให้
อาพ่อแม่ก็มาทำให้ ก็เรียกว่าเป็นอีก หนึ่งกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมนะคะแล้วก็ความเป็นอยู่ของชาวบ้านให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ทำให้เราได้มา
ครับ
ดูเรื่องราวของการออมทรัพย์แล้วก็อธิบายให้ได้เข้าใจเนาะค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับครับ
เพิ่งรู้ว่าที่นี่มีกลุ่มทอผ้าด้วยนะคะ แต่ที่นี่พิเศษมากๆ คือจะมีการนำรูปแบบที่ทันสมัยมาผสมผสานกับลวดลายดั้งเดิมด้วยค่ะ ซึ่งสาวๆในชุมชนเนี่ยจะมารวมตัวกันในยามว่างเป็นประจำ มาแบ่งปันทักษะการทอผ้า และต่อยอดภูมิปัญญากันที่นี่ ไปค่ะ ไปหาพี่ๆเขากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับกลุ่มหัตถกรรมค่ะ อยู่กับพี่ๆน้องๆในหมู่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับกลุ่มของเรานะคะ เป็นกลุ่มหัตถกรรมเล็กๆ งานหัตถกรรมของเราเนี่ยจะเป็นอาชีพเสริมค่ะ ไม่ใช่อาชีพหลัก แล้วก็ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ แต่ว่าเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวแต่ละคนค่ะ ก็กลุ่มเราทั้งหมดเริ่มแรกมี 4 คน
4 คน
ตอนนี้มี 27 คนค่ะถ้าเป็นแบรนด์เกี่ยวกับ
โอ้
ทาโพกิ ทาโพกิซึ่งหมายถึงว่ากี่เอว กี่เอวทาโพ ก็คือกี่ตัวเล็กค่ะ
กี่ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ กี่เล็ก แล้วก็ทาโพกิก็คือ กี่เอวที่ทำลวดลายได้ค่ะ ก็จะเน้นงานมือ 100% อีกแบรนด์หนึ่งก็คือคาเรนชิต จะประยุกต์ออกมาอีกหน่อยหนึ่งค่ะก็จะมีการตัดเย็บแบบ
ค่ะ
เกาะอก กระโปรง เอาผ้าทอไปเย็บเข้ากับกระโปรงยีนอะไรแบบนี้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ นี่
แล้วก็
อันนี้ก็เป็นลายดั้งเดิมเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหลาย
มันจะละเอียด มันต้องใช้กี่ตัวเล็กๆหลายตัวค่ะ แต่ถ้าอย่างที่ทอเนี่ยเป็นกระเป๋าจะใช้ตัวยกแค่ตัวเดียวค่ะ ใช้กี่แค่ตัวเดียว พอเราอยู่กับโครงการหลวงแล้วก็อาจารย์เขาก็อยากให้เราพัฒนามากขึ้น
มีการประยุกต์
ค่ะ ประยุกต์ก็เลย
ไปในหลายอย่างเนาะ
อันนี้ เรามอบให้กับองคมนตรีพลเอกกัมปนาทค่ะ หนึ่งชิ้น แต่จะเป็นลายแบบดั้งเดิม
เป็นสมุดเนาะ นี่
ค่ะ เป็นไดอารี่ค่ะ
เป็นไดอารี่ด้านใน สวยมาก ปกแบบว่าดูปักกันละเอียดเลยนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นสมุดไดอารี่จดต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกระเป๋า
ค่ะอันนี้เป็นย่าม
เป็นกระเป๋า เป็นย่าม อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ไหม
ผ้าพันคอค่ะ
ผ้าพันคอ
ถ้าผ้าคลุมไหล่จะใหญ่กว่านี้
จะผืนใหญ่กว่านี้ แบบนี้เลย เป็นผ้าพันคอ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ้าปูโต๊ะใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วตัวเนี้ยเป็นผ้าห่มที่เขาเรียกว่าผ้าห่มที่เขาไว้ อุ้มเด็ก พอมีแขกมาแล้วก็เราเอามาปูโต๊ะกันเยอะขึ้นอะไรก็เลยมีการไป
ไว้ รับแข
ใช่ค่ะ
กแบบนี้
ก็เลยเปลี่ยนเป็นอันนี้
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ขอขอบพระคุณท่านที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โดยแคมเปญนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ตามที่กลุ่มปตท.ได้ประกาศเจตนารมณ์ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมาย Net Zero Emission 2050 จึงได้จัดทำแคมเปญ คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของ Net Zero Emission ผ่านแอปพลิเคชันเกม คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โดยต้นไม้ที่ผู้เล่นเก็บได้ในแอปพลิเคชันเกมทุกต้น ทางปตท.จะนำไปปลูกจริงในพื้นที่ปลูกป่า 2 ล้านไร่ของกลุ่มปตท.
ปัจจุบันสำหรับเกมคุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก มีสถิติการเก็บต้นไม้ในเกมมากกว่า 3,800,000 ต้น และมีการดาวน์โหลดเกมรวมถึง 179,513 ครั้ง ซึ่งเป็นเป้าหมายที่มากกว่าที่คาดการไว้
เราไปอบรมกับหลายๆที่แล้วก็พอเริ่มมีสื่ออะไรเข้ามาเยอะขึ้นอะไรเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วมันสามารถ นอกจากแลกเปลี่ยนเป็นอาหารเราสามารถแปลเป็นเงินได้
อืม
อย่างป้าบางคนเนาะเขาเป็นผู้ดูแลผู้พิการ
อา
เขาแก่แล้วบางคนเนาะเขาไม่สามารถไปใช้แรงที่สวนได้แต่อยู่บ้านทอผ้าอะไรแบบนี้ได้ค่ะก็เลยืว่า
อ ม
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เสริมเข้ามาให้กับผู้สูงอายุด้วย
อาประยุกต์ขึ้นมาแล้วเนาะเป็นการร้อยลูกปัดแล้วก็ทำต่างหูน่ารักมากเลยสีสัน โอ้โฮ in trend ด้วยนะตอนนี้สีส้มกำลังมากำลังฮิตนี่น่ารักมากมีตุ้มหูมีผลิตภัณฑ์เขามีหลายแบบเลย เอ๊ะอย่างน้องอย่างเงี้ย ทำไมใส่สีขาวบางคนใส่สีดำแบบนี้ มีที่มาไหมคะ
มีค่ะเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเด็กผู้หญิงตั้งแต่เด็กจนถึงก่อนแต่งงานเนี่ยเขาจะใส่สีขาวจะเป็นเดรสสีขาว
ต้องเป็นเดรสแบบนี้สีขาว
ค่ะ เป็นเดรสสีขาวแล้วก็เขาจะมีลวดลายตกแต่งน่ารักน่ารักของเขาแบบเนี้ยค่ะ
อื มแบบนี้เนาะมีลาย
ค่ะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเป็นแฟชั่นขึ้นมาอีก
ค่ะ
เด็กๆเขามีอิสระเยอะขึ้นเขาก็จะเอาสีแดงสีชมพูสีน้ำเงินสีอะไรเข้ามาใส่แทนแบบ
อา นี่ไงกำลังปักสีชมพูอยู่ใช่ไหม <laughs> น่ารักมากอันนี้ก็น่ารักดูมีดอกมงดอกไม้ ก็คือก็ใส่ได้เป็นแบบว่า
ค่ะ ใส่ได้ค่ะ
สีชมพูสีอะไรแต่ว่าถ้าเป็นสีดำแบบนี้
ถ้าเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะใส่เสื้อกับผ้าถุง
อา อ๋อไม่ใช่เป็นเดรส
ไม่ใช่เป็นเดรสค่ะแต่ว่าถ้าคนเป็นสาวนะคะจนถึงแก่ถ้ายังไม่ได้แต่งงานเนี่ยเขาก็จะใส่สีขาวใส่เดรสจนถึง
ค่ะ ยาวไปเลย
ค่ะใส่เดรสจนถึงเสียชีวิตไปเลยค่ะ
โอ้
ผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟังมานะคะว่า เราเป็นคนกะเหรี่ยงเนี่ยเราเป็นคนเรียบๆง่ายๆเรามีความซื่อสัตย์เราไม่มีข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังแบบเนี้ยค่ะ
อ
ก็เลยเสื้อืเราเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งสองด้านไม่ว่าเราจะใส่ด้านไหนเราก็
ม
คือเราก็เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเรียบๆง่ายๆ
เหมือนกันทั้งด้านหน้าด้านหลัง
ค่ะมีความซื่อสัตย์แบบเนี้ยค่ะ
นี่เลยค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเขาเรียกว่ายังไงคะวัฒนธรรมเนาะในชุมชนนี่น่าสนใจ นี่เดี๋ยวขอลองมาให้เวลาจ๋าฝึกหัดหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน่าสนใจเกี่ยวกับการปักแบบนี้มากเลยค่ะ โอ้โฮนี่น้องเขาจะให้ปักแล้ว นอกจากทอผ้าแล้ว อีกหนึ่งอาชีพที่โครงการหลวงได้เข้ามาสนับสนุน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนที่นี่อย่างยั่งยืน และก็เป็นหัวใจหลักเลย ก็คือการปลูกพืชผักเมืองหนาวนั่นเองค่ะ ไปกันค่ะ ไปดูว่าเขาปลูกอะไรกันที่แม่แฮบ้าง หลังจากที่เราไปเดินเล่นกันในหมู่บ้านป่าเกี๊ยะน้อยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าก็เป็นหัวใจของชุมชนนะคะ ให้เรามาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านป่าเกี๊ยะน้อยกัน เนี่ยตรงเนี้ยพอเรามองลงไปนะคะ แอ่งตรงนี้จะเป็นที่ที่ชาวบ้านเนี่ยปลูกผักกันเต็มเลยค่ะ โอ้โหผักสวยๆทั้งนั้นเลย มองไปตรงไหนก็เป็นแต่สีเขียว แต่ว่าเอ๊ะเขาปลูกอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองเดินลงไปดูข้างล่างกันค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่พี่ๆเขากำลัง ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ อ๋อ วันนี้ถอนหญ้า ถอนหญ้าในแปลงผัก อันนี้เป็นกะหล่ำเนาะ ใช่ไหมอ๋อ เพราะว่าตั้งแต่โครงการหลวงเนี่ยเข้ามาก็จะช่วยแนะนำชาวบ้านนะคะว่าให้ปลูกแบบอะไรบ้างอะไรดีนะ ก็เขาบอกว่าพอปลูกตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะสลับสับเปลี่ยนเป็นพืชอื่นๆนะหมุนเวียนกันไปนะคะ เพื่อแบบว่าป้องกันโรคกันแมลงแบบนี้ด้วยเนาะก็เลยทำให้ชาวบ้านที่นี่เนี่ยสามารถปลูกแล้วก็ทำรายได้ตลอดทั้งปีเลยละค่ะ ถอนวัชพืชกันก่อน เนี่ยค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะที่เราเห็นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ เป็นไร่ฝิ่นหมดเลยค่ะ เนี่ยเต็มพื้นที่บริเวณนี้เลย ชาวบ้านเขาก็จะปลูกฝิ่นกัน จนเมื่อประมาณสัก 40-50 ปีก่อนเนี่ยนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้เสด็จมาที่นี่มาเยี่ยมประชาชนของท่านนะคะ แล้วก็ได้เห็นการปลูกฝิ่นพอชาวบ้านปลูกฝิ่นเนี่ยก็จะมีการสูบฝิ่นต่างๆ คือมันก็ไม่ดีอะเนาะทั้งเรื่องของสุขภาพรวมถึงชีวิตของชาวบ้านที่นี่ด้วยนะคะ นี่เลยเป็นจุดเริ่มต้นเนาะของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮนั่นเองค่ะ ที่จะเข้ามา ดูแลประชาชนตรงนี้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการปลูกพืชเมืองหนาว เช่นที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นพวกผักสลัดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ ก็คือทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้ที่มากขึ้น ที่สำคัญก็ไม่ต้องไปสู้ราคาเนาะกับผักเมืองร้อนของเกษตรกรด้านล่างด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านที่นี่ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นว่าเกษตรกรที่นี่นะคะ ปลูกผักกันเยอะมากๆ เป็นพันๆตันต่อปี ถ้าเป็นแบบนี้ปลูกผักเยอะขนาดนี้พื้นที่กว้างขนาดนี้ เรื่องของน้ำระบบน้ำเขามีการบริหารจัดการน้ำกันยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปถามเกษตรกรตัวจริงกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะจ๋าก็มาอยู่กับเกษตรกรค่ะที่บ้านป่าเกี๊ยะกันแล้ว ตอนนี้อยู่กับพี่ประสิทธิ์นะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เรามาพูดคุยกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงกันเลย
ครับ
นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าที่บ้านป่าเกี๊ยะเนี่ยนะมีการปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะ เยอะมากๆเลย ถ้าแบบนี้พืชผักที่เราปลูกจะมีอะไรบ้างอะคะ
มีหลายตัวครับมีบีทรูทแล้วก็หอมห่อ มี ผักกาดขาวปลีครับ
อา
ครับแล้วก็มีกะหล่ำแดง
กะหล่ำแด
กะหล่ำม่วงครับ
งน้ำพอไหมปลูกเยอะขนาดนี้แล้วยิ่งในช่วงหน้าแล้งที่กำลังมาถึงแบบนี้เราทำยังไงกันอะคะ
คือสำหรับน้ำในอ่างนะครับคือของชลประทานที่สร้างไว้นะครับ
อา
คือจะมีกฎระเบียบ แล้วก็ ระบบการใช้น้ำเนี่ยนะครับ
อืม
คือถ้ามี น้ำ เวลาฉุกเฉินมาก็จะมีสมาชิกมาประชุมร่วมกันว่าขาดแคลนก็จะ
อื ม
ใช้โดยระบบ จำกัดนะครับ
ค่ะ
นะถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะใช้ประมาณ สปริงเกอร์ประมาณ5-6ตัวครับครับ
อาสำหรับ1คน
ครับ1คนครับ
ก็จะมีจำกัดว่าจะมีสปริงเกอร์5-6หัว
ครับ
ถ้าน้ำน้อยลงก็จะมีการลด
ลด
ปริมาณ
ปริมาณลง
การปลูกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อุ๊ยจัดสรรน้ำกันไม่ได้ก็คนนี้อยากใช้น้ำเยอะอยากใช้น้ำน้อยเรามีปัญหานี้ไหมหรือว่าเราแก้ไขยังไงอะคะ
คือตรงนี้ไม่มีครับคือครับไม่มีครับคือ
ไม่มีเลย อ๋อ
กันเองทั้งหมดเลยคือสมาชิกทั้งหมด30กว่ารายอะที่ใช้น้ำ
อืม
จาก อ่างห้วยหอยนะครับ
ค่ะ
คือจะเป็น ดูแลร่วมกันทั้งหมดเลยครับ
อาจะไม่มีปัญหาเพราะว่าช่วยกันดูแลด้วยใช่ไหมคะพูดคุยกันได้เหมือนแบบเป็นครอบครัว
ครับ ผม ครับ แบบพี่แบบน้องหมดเลย
แบบพี่แบบน้องอา
ครับ เมื่อก่อนนี่จะมีแค่ทำนาส่วนหนึ่งแล้วก็ตอนเด็กๆก็ส่วนตรงนี้จะเป็นไร่ฝิ่นหมดเลยครับ
โอ
ครับแล้วหลังจากโครงการหลวงเข้ามาปุ๊บก็
้
ฝิ่นเนี่ยมันก็หายไปทีละนิดทีละนิดครับ
ตรงนี้คือทั้งหมดเลยเหรอคะโอ
ครับพื้นที่ทั้งหมดส่วนมากจะเป็นไร่ฝิ่นมี
้
ทดแทนเนาะทดแทนฝิ่นนะพืชเมืองหนาวนะครับหลายๆอย่างเดี๋ยวนี้ก็สำเร็จมา
ค่ะ อืม
เกือบ 100% ครับ
นี
ไม่มีแล้วครั่บ
เย้
ครับ หลักๆและสำคัญที่สุดก็คือคนในชุมชนชีวิตก็ดีขึ้นหมดเลยด้าน
อืม
ได้ส่งลูกเรียนเนาะ
อา
ครับหลายๆคนก็สำเร็จครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางออกจากบ้านป่าเกี๊ยะมาที่อีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะที่บ้านม่อนยะค่ะที่นี่ก็จะเป็น พี่น้องชาวมงเนาะและนี่ตอนนี้เราอยู่ในแปลงสตรอเบอรี่นะคะนี่เลย โอ้โหปลูกกันแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็สตรอเบอรี่ลูกแดงๆน่าทานทั้งนั้นเลยเขาบอกว่าสตรอเบอรี่ที่นี่นะพิเศษกว่าที่อื่นนะคะสามารถเก็บได้ตั้งแต่หน้าหนาวยันหน้าร้อนนะคะจนถึงเดือนเมษาเลยอะเอาเป็นว่าเห็นแดงๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ
ว่าทำไมสตรอเบอรี่เนี่ยพอพูดถึงคำว่า
นี่เรามาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะลูกนี้ก็ใหญ่เนาะเห็นสวยๆลูกแดงๆแบบนี้พันธุ์ที่เรากำลังเก็บกันอยู่นี้ก็คือพันธุ์พระราชทาน 80 นะคะให้ดูใกล้ๆโอ้โห เนี่ยค่ะ สาเหตุที่ชื่อของสตรอเบอรี่เนี่ยจะมีชื่อว่าพันธุ์พระราชทานต่างๆเช่นพันธุ์พระราชทาน 80 อย่างเงี้ยนะคะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงพื้นที่แถวนี้เนี่ยก็จะเป็นการปลูกไร่ฝิ่นเนาะเหมือนพื้นที่อื่นๆนะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็พระองค์ก็ทรงมีพระราชดำรินะคะให้มีการพัฒนา วิจัยเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยปลูกสตรอเบอรี่นะคะเป็นพืชทดแทนนั่นเองค่ะซึ่งการปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยแรกๆมันก็ไม่ได้ง่ายเลยเนาะในบ้านเราเพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนสตรอเบอรี่อาจจะชอบอากาศเย็นนะคะดังนั้นก็เลยต้องมีการวิจัยกันพัฒนาในส่วนของโครงการหลวงด้วยนะคะนี่แหละจนกว่าจะได้พันธุ์แบบนี้ เรียกว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้ค่ะ นี่สดๆแบบนี้เลยอะเก็บแล้วเราก็ทานได้เลยนะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ ลองชิม หวานมาก สดๆจากต้นเลย เก็บกลับบ้านดีกว่า นี่ค่ะ เห็นต้นนี้ไหมอยู่กลางไร่สตรอเบอรี่เลยต้นนี้คือต้นพลับนั่นเองนะคะ เนี่ยที่อยู่กลางแปลงสตรอเบอรี่แบบนี้ เป็นพระเอกตัวจริงเลยนะ ของการที่ทำให้บ้านแม่แฮเนี่ยนะคะ สามารถปลูกสตรอเบอรี่ได้ยาวนานตั้งแต่ฤดูหนาว ยาวมาจนถึงฤดูร้อนนั่นเองค่ะ เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะคะ เจ้าต้นพลับเนี่ยเขาจะไม่มีใบนะ สตรอเบอรี่ก็จะได้รับแสงแดดแบบเต็มๆนะคะ เจริญเติบโตเต็มที่ แต่พอเริ่มเข้าหน้าร้อน ซึ่งแดดมันแรงจัดเกินไปเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาแบบพอดีเป๊ะเลย ที่ต้นพลับเนี่ยนะคะ เริ่มแตกใบออกมา ช่วยกรองแสงให้สตรอเบอรี่ด้านล่างนะคะ ได้รับแสงแดดแบบรำไรรำไรกำลังดี ก็เลยในช่วงหน้าร้อนเนี่ยที่นี่เขาก็เลยปลูกสตรอเบอรี่ได้นั่นเองค่ะ เกษตรกรเขาก็จะไม่ค่อยได้แบบใส่ปุ๋ยดูแลต้นพลับเท่าไหร่ แต่พอแบบเนี้ยพอมาอยู่กลางไร่สตรอเบอรี่เขาใส่ปุ๋ยให้สตรอเบอรี่ด้วย พลับก็ได้ปุ๋ยไปด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นการเกื้อกูลกันในธรรมชาติที่แบบว่าเนาะดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญก็ยังเป็นการแบบช่วยประหยัดพื้นที่ในการปลูกด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยในแปลงเดียวกันในไร่เดียวกันปลูกพืชได้2อย่างเลยค่ะ ได้ทั้งสตรอเบอรี่ได้ทั้งพลับเลยค่ะ ไร่สตรอเบอรี่ที่นี่ถึงทางจะไกลไปนิด ทางลำบากไปหน่อย แต่พอมาถึงก็คุ้มค่าจริงๆค่ะ นอกจากจะได้ชิมสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานสดๆจากต้นแล้ว ก็ยังได้เห็นการปลูกต้นพลับที่ไร่ ทำให้เห็นเลยนะคะว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลกันก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งกับคนและธรรมชาติจริงๆค่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้จ๋าจะพาทุกคนไปอีกที่หนึ่งนะ เขาปลูกไม้ผลยืนต้นขึ้นชื่อของที่นี่ไว้เยอะมากเลยค่ะ ไปกันค่ะ นี่ลูกบ๊วยสดๆเลยค่ะ เก็บมาจากต้นเลยนะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้จ๋าก็อยู่ในสวนของบ๊วยนะคะ แถวๆนี้อยู่เต็มเลย หลายต้นนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นว่ามีลูกบ๊วยอยู่บนต้นแล้วนะ เพราะว่าจ๋าเก็บมา นี่เยอะแยะเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ต้นบ๊วยนะคะ ก็จะเป็นพืชยืนต้นที่เรียกว่าอยู่คู่กับโครงการหลวงเนาะ เป็นพืชแบบอยู่ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกมาเลยนะคะ ที่อยู่คู่กันมา เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยนอกจากปัญหาที่เป็นการปลูกไร่ฝิ่นของชาวบ้านในแถวๆ นี้แล้วเนี่ย ที่นี่ยังประสบปัญหาภูเขาหัวโล้น เนื่องจากว่าเขาก็มีการทำไร่เลื่อนลอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำให้ที่นี่นะคะขาดพื้นที่สีเขียว ชาวบ้านเขาสนใจด้วยอยากปลูกด้วย ก็คงต้องเป็นต้นบ๊วยนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาจะมีผลผลิตนะคะ มีลูกบ๊วยให้ชาวบ้านเก็บไปสร้างรายได้กันทุกๆ ปีเลยแหละค่ะ นี่ เก็บได้ครึ่งถุงละ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อให้เต็มถุงไปเลย ตรงไหนดี เก็บของเขามาซะเยอะเลย นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ใครอยากเก็บลูกบ๊วยแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาตอนประมาณกลางเดือนกุมภานะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะมาเห็นดอกบ๊วยสวยๆ นะคะ ดอกเล็กๆ สีขาวๆ น่ารักๆ ก็ต้องมาช่วงต้นปีนะคะ ช่วงมกรา ก็จะเป็นช่วงเดียวกับที่เขามีซากุระเนาะ แต่ต้นบ๊วยเขาก็จะมีดอกบ๊วยสีขาวๆ น่ารักนะคะ ส่วนผลของบ๊วยเนี่ยนะคะ เขาก็จะเอาไปทำเครื่องดื่ม หมักดองต่างๆ หรือว่าจะไปทำเป็นบ๊วยเค็ม บ๊วยอบแห้งก็อร่อยค่ะ ผักกูด ผักหวาน และนี่ก็คือเรื่องราวของความสุขที่แม่แฮ ชุมชนเล็กๆ บนดอยสูงของประเทศไทย ที่เกิดขึ้นจากการนำความยั่งยืนมาเป็นหัวใจของการใช้ชีวิตค่ะ ถ้าใครชอบวิถีชีวิตเรียบง่าย ชอบบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ คราวหน้าจ๋าจะพาไปบ้านแม่สาใหม่ที่น่าสนใจไม่แพ้แม่แฮเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ